ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัทระโนด NGV จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานามอม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาตามกันต่อเรื่องน้ำท่วมตอนนี้มีรายงานจากทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาว่าสงขลาน้ำท่วมเกือบทั้งจังหวัดแล้วครับท่วมแล้ว15อำเภอจากพื้นที่16อำเภอของจังหวัดสงขลาเหลือเพียงอำเภอเดียวครับที่ยังไม่ท่วมคืออำเภอกระแสสินนอกนั้นท่วมหมดจะท่วมมากท่วมน้อยแล้วแต่พื้นที่ครับอันนี้ภาพรวมๆของทั้งจังหวัดนะครับทีนี้มาดูที่หนักๆที่แรงๆในตอนนี้นะครับต้องที่นี่เลยครับที่บ้านน้ำลัดหมู่2ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหมู่บ้านแรกที่รับน้ำจากเขาน้ำค้างนี่คือสภาพน้ำท่วมเมื่อเช้านี้ที่ทางทีมงานตัวพ่อลงไปดูมานะครับรอบนี้หนักอย่างแรงหนักจริงๆหลังจากที่โดนมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับท่วมทั้งหมู่บ้านกว่า100ครัวเรือนน้ำมาเร็วมาแรงเอาไม่ทันครับโดยล่าสุดนายวิเชษฐ์สายกี้เส้งนายอำเภอสะเดานำทีมทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่5 100 ร5021ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาตำรวจสภ.สะเดาตชด437และก็ผู้นำชุมชนลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับถูกน้ำท่วมและก็ช่วยเคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากบ้านเพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายตำบลของอำเภอสะเดานะครับที่มวลน้ำจะไหลผ่านคือตำบลทุ่งหมอตำบลท่าโพตำบลปริกซึ่งได้มีการแจ้งเตือนให้ชาวบ้านเตรียมพร้อมรับสถานการณ์แล้วครับไม่รู้จะว่ายังไงครับก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับลำบากครับน้ำท่วมลำบากจริงๆที่ไหนเป็นยังไงส่งคลิปมาให้ดูกันได้นะครับเพราะว่าท่วมเกือบทั้งจังหวัดตรงไหนหนักตรงไหนเดือดร้อนกันยังไงถ่ายคลิปส่งมาเลยครับช่วยๆกันทิ้งท้ายกันด้วยภาพน้ำท่วมที่บ้านน้ำลัดและกันนะครับหนักจริงๆโดนก่อนเพื่อนเลยทุกรอบ
เดี๋ยวตามเดินตามไม่ได้ เออไปดาเบลลอม น้ำก้าวโตแล้ว เออโต้ยตาน้ำก้าวโตแล้ว อย่าเปียกเลี้ยว อย่าจะบัดรถเล่าเลย ตัดไปแล้วไหม ปัด
เอาแหละบรรยาดีนี่ เอาแหละบรรยาดีไม่ได้ นี่เอามาตั้งตรงนี้เราไปเลยกัน
จะให้ติดตั้งให้ก็ได้
อย่า รู้ดี รู้ดี
รอยจังตัวนี้
ไม่ดู
โอ้ ตัวน้ำ
ไม่มันคนไล่ไล่กันไงมันหัว
ถึง ฟังได้แต่ส่วนตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลงนั่นเกี่ยวอะไรเราลง
ถึงไหนนายก ถึงเดียว ดูกระดาษดักปืน ยังเลยเหรอแมว
ยังเลย
เดี๋ยวไม่ควร
ไปเลยค่ะไปเลย
เนี่ยโอเค
<laughs>
หน้าบ้านมาแล้วอ่ะหน้าครัวมาแล้วไม่ทำผมไม่แล้วตัดลงกันดิ
บ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
มาได้บ้างมาได้แล้ว
ไปหลังน้ำ ครับ